พวกท่านเคย โดดเดี่ยวไหม ถ้าเคย ก็คงไม่ เท่าฉันหรอก ฉันอยู่บนโลกใบนี้ มานานแสนนาน ถ้ามันไม่ยอมตายสักที <sighs> ร้อน ฉันเป็นแวมไพร์ ฉันไม่ชอบความร้อน Feel Good Bangkok และ S8 จะเล่าชีวิตของฉันเหรอ ได้สิ ฉันจะเป็นพระเอกให้
สีไหนดีท่านตุเย่
แต่ฉันขอเลือกคู่เองนะ ฉันขอให้เป็นคนนี้ ท่านโย
ฉันจะไปเดทกับท่านโยน่ะ
คู่ของฉัน เรื่องจบ เอ้ย เพิ่งเริ่มสิ
ท่านเองก็ชอบกินเลือดเหรอ
ใช่ครับ พิเศษ เน้นเลือด
เหมือนกันเลย มนรักต้มเลือดหมู
จบแล้วพี่
แต่แล้วจู่ๆร้านโปรดของฉันและท่านโย จากไป
ฉันซื้อร้านต้มเลือดหมูนี่มาแล้ว
เรามาลองเปิดขายกันจริงๆดูไหม
รับสมัครพนักงานนะครับ
เราต้องมีคนเพิ่มจริงๆหรือ
ถ้าหนูทำคนเดียวไม่ไหวนี่
เรามาเป็นทีมต้มเลือดหมูกันนะ
นี่ไง เกี่ยวก้อยให้สัญญาเลยอะ
สัมผัสเธอ เธออ่อนไหว
พันนี่ชื่นชอบคลั่งไคล้แวมไพร์มากเป็นพิเศษหรอ
ไม่ได้คลั่งไคล้แต่ฉันเป็นแวมไพร์
คนนี้ใช่มั้ยที่ทำให้พี่ไม่กลับบ้านอะ
เออน่าก็ เขารู้จักกันอะ
แวมไพร์ไทยเหรอคือยังไงวะ
เหมือนมีคนเสียชีวิต แล้วก็ มีรอยถูกกัดที่คอ
ที่คอ
อยากรู้ว่าท่านชอบแวมไพร์ไหม
ใครจะไปชอบ บ้าปะเนี่ย
แต่ฉันอยากให้ท่านชอบมันนะ มันจะมีแวมไพร์แบบที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วย
ฉันไม่ดูดเลือดจากคอท่านหรอกนะ เชื่อฉันสิ ฉันเป็นแวมไพร์ดี
แวมไพร์ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูจงเจริญ ท่านผู้ใดหิว ฉันให้ท่านแก้มใสเตรียมเลือดหมูมาแล้วด้วยแหละ ทำไมท่านโยต้องให้ชินทำด้วย
พันก็ควรต้องให้โอกาสพี่ชินเขาดู
แต่ฉันจะกินไม่อร่อยนะท่านโย
อร่อยสิ ลองเปิดใจดู
จบ